โอ้ยจะเอานาเดียวต้องถามอะไรล่ะ
นี่ไงเดี่ยวอยู่นี่ไงเป็นไงไหนเล่าซิ
ไม่เดี๋ยวเราคุยกันสองคนเก็บไว้ก่อน
อ๋ออ๋อเดี่ยวไปถึง
ได้เดี๋ยวเรา เอาพร้อมไหมคะ โอเคครับไงบ้างคะแอนนาในที่สุดก็ได้เปิดเผยแล้ว
ดีใจมากๆค่ะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ที่จริงรู้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ
อืม
แต่ก็แบบอุบไปก่อน เพราะว่าด้วย เอ่อสัญญงสัญญาต่างๆ แต่ว่าวันนี้พอมีโอกาสได้เปิดตัว ก็มีแฟนๆหลายคนแบบ cheer up ก็ดีใจมากๆค่ะ
รู้สึกไงได้รับบทตองกีมาฮะ
ดีใจดดีใจค่ะที่จริงอ่ะหนูอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องประวัติศาสตร์มากแต่ว่ารู้จักท่านในในเรื่องบุพเพสันนิวาสเวอร์ชันที่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มีความเป็นแม่แบบมีความน่าหลงใหลมีเสน่ห์อะไรบางอย่าง แล้วพอวันนี้เรามีโอกาสได้รับบทเป็นท่านในอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจ
เราทำการบ้านหนักไหมพอเราได้รับรับทราบว่าเราได้เล่นบท
ค่อนข้างหนักนิดนึงค่ะ เพราะว่า character ของท่านเนี่ยท้าวทองกีมาไม่ได้ต่างจากเราอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าละครหรือซีรีส์ต่างๆที่หนูเคยรับบทมาเนี่ย ไม่เคยมี character นี้เลย
อ๋อ
ก็ค่อนข้างยาก แล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีค่ะ
แปลว่าก็คือพลิกบทบาทแอนนาเสือเลย
พลิกพลิกมากอย่างละครล่าสุดคือร้ายแบบ
เออ
<laughs> ร้ายมากตอนแรกหนูลงโปสเตอร์ไปมีแต่คนถามว่าอุ้ยท้าวทองกีมาเวอร์ชันนี้ร้ายเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอยากบอกทุกคนว่าเป็น
เออ
character ที่แอนนาไม่เคยไม่เคยเล่นมาก่อนค่ะ
ด้วยความที่มันมีเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนอะ character ของเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงจะเหมือนเวอร์ชันนู้นหรือว่าแตกต่างยังไงบ้างครับ
หนูว่ามีความคล้ายแล้วกัน เพราะว่าทั้งสองเวอร์ชันอิงตามประวัติศาสตร์เหมือนกันค่ะแต่ลูกเล่นหรือว่าบท
ครับ
character ที่มันมีความสดใสขึ้นมาละกันด้วยวัย หรือว่าพี่ใหม่มีการปรับบทเพิ่มนิดนึง ก็จะมีความสนุกมากขึ้นค่ะ
เสน่ห์ของท้าวทองกีบม้าในเวอร์ชันแอนนาเสือ
ขออนุญาตประกาศนะคะ Honda Jazz เจ็ดกพสามสามศูนย์สอง
หนูว่าเป็นความอบอุ่นละกัน ความรัก
เลื่อนรถหน่อยค่ะ
ที่ซื่อสัตย์
โอเครถแอนนาหรือเปล่าโอเค
หนูเลย นี่แหละค่ะจุดที่ตรงกัน
อืม ในเวอร์ชันที่แล้วค่อนข้างทรหดกับชีวิตมากกว่าจะได้มาเป็นท้าวทองกีบม้าแล้วเวอร์ชันนี้เราจะได้เห็นมุมนั้นไหมฮะ
ใช่ หนูอืม spoil ไม่ได้ แต่พูดเลยว่าสนุกแน่นอน สนุกแน่นอนค่ะ
เออ
ได้เห็นบทบาทใหม่ๆของท้าวทองกีมาค่ะ
เป็นไงว่าได้ร่วมงานกับนักแสดงหลายๆท่าน
อุ้ยดีใจค่ะ มีรุ่นใหญ่หลายท่านเลยแต่
เออ
อาจจะไม่ได้แบบเจอกันบ่อยมากค่ะ ส่วนใหญ่จะเจอพี่พี่ลุก
ครับ
ใช่ แล้วก็มีพ่อเดชพ่อแก้ว ใช่ค่ะ พ่อเรืองอะไรเงี้ยเป็นแบบผู้ชายใช่ค่ะ
เออ
ก็ก็สนุกดีค่ะ เป็นวัยแบบใกล้ๆกัน เป็น gen ใกล้ๆกันค่ะ
แต่กระแสอีกกระแสหนึ่งที่เขาเพิ่งเปิดไปว่าฟ a ลคอนของเราเป็นลูกหลายๆคนอิจฉาแอนนาเสือมาก
อะไรนะคะ
แม่
ฮะ <laughs> ไม่ต้องอิจฉากันละค่ะ
เออ
แม้ว่าจะเป็นการแสดงแต่หนูก็อิจฉาตัวเองเหมือนกัน จริงๆดูดูพี่ลุกมาตั้งตั้งนานแล้วก็มีความที่แบบเก่งในเรื่องของการแสดงที่จริงอะมีโอกาสเวิร์กช็อปด้วยกัน
เออ
แล้วเราก็คุยกันในเรื่องของให้พี่เขาเหมือนสอนการแสดงนิดนึง
นะ
อยากได้เคล็ดลับจากเขามาหลายอย่างเหมือนกัน
อืม
ก็เชื่อว่าการเล่นละครเรื่องนี้ได้ทำงานร่วมกับเขาน่าจะได้รับอะไรหลายอย่าง ค่ะ
มีดราม่ามากน้อยแค่ไหนครับสำหรับบทเรา มากมากเลยเหรอสีน้ำตาไปกี่ลิตรแล้วคะ
<laughs> ที่จริงอ่ะหนูนึกว่าบอกไม่ได้แต่พอลุงลงพูดอย่างนั้นไปแล้วอ่ะโอเคพูดก็ได้ค่ะ
อ่า แปลว่าก็คือมาแน่
ใช่หนูว่าเป็นซีรีส์ที่น้ำดีจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็มีโอกาสได้อ่านบทมาแล้วค่ะน่าติดตามจริงๆค่ะใช่อยากไม่ไม่อยากให้ทุกคนแบบเอ้ยจำภาพเก่าหรือว่าโหมานั่งมองเพื่อที่ทำการเปรียบเทียบค่ะ
ๆเออ อืม
อยากให้ทุกคนเปิดใจ แล้วก็มองว่าเวอร์ชันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนสนุกเหมือนกันค่ะ
อ่าฝากเลยค่ะได้ชมเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้าง
ค่ะทุกคนคะก็ฝากติดตามซีรีส์บุพเพสันนิวาสด้วยนะคะซึ่งจะน่าจะได้ on นะคะประมาณช่วงกลางปีนี้ค่ะตอนนี้ก็เป็นการแบบถ่ายทำที่เข้มข้นมากๆอยากให้ทุกคนให้กำลังใจนักแสดงทุกคนทีมงานและนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆค่ะแล้วก็ฝากบทเขาทองกีมาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะหนูจะทำทองหยิบทองหยอดให้สวยที่สุด
อืม
อร่อยที่สุด เพราะหนูนี่แหละค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
คือแม่สีเรือน เออ
<laughs>
<laughs> คิดอยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เลิศ อินเสิร์ตนะคะ หวานแน่ลองอินเสิร์ต
หวานแน่ ใส่น้ำตาลเยอะ
กองกองคนสวยที่กลางร่มอยู่หน่อยนะคะ
ประกาศค่ะประกาศ